ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำความรู้จักกับ เหรียญนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับปีพศไหนไปติดตามรับชมกันเลยครับ อ่านะครับ ผมเรียกว่า เหรียญ ประวัติศาสตร์แล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมดูลักษณะนะครับของเหรียญห้าบาท ของปีพศนี้นะครับ ถือเป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ ที่ สร้างขึ้นมานะครับ สองรุ่นนะครับเป็นรุ่นแบบ แบบหนานะครับรุ่นแบบหนา นะครับ แบบหนากับแบบบางนะครับ นี่ถือว่า รุ่นประวัติศาสตร์จริงๆนะครับและก็ มีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ก็คือเหรียญที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับ เรามาดูเหรียญ ปกตินะครับปกติก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับสร้างขึ้นมาสองรุ่นนะครับ มาดูเหรียญห้าบาท ชนิดบางก่อนนะครับ ชนิดบางนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เหรียญประวัติศาสตร์ บล็อกแรกนะครับ ก็คือ เป็นเหรียญที่ ผลิตออกมานะครับน้อยน้อยมากนะครับสำหรับเหรียญปีห้าหนึ่งปีนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับรุ่นบาง มีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ นะครับ เห็นจำนวนการผลิตแล้วตกใจเลยครับว่าทำไมเขาผลิตน้อยมากนะครับสำหรับเหรียญ ชนิดบางปีห้าหนึ่งนี้นะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับว่าเหรียญที่ผลิตน้อย ส่วนมากจะมีมูลค่าสูงนะครับ แต่ณปัจจุบันยังไม่รู้นะครับว่านักสะสมนะครับมีการสะสมเหรียญ ปีห้าหนึ่งนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า มีการผลิตแค่หกล้านกว่าเหรียญนะครับ แต่ราคานะครับที่มีการขายกันในเว็บไซต์นะครับ ก็อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับน่าจะเป็นเหรียญอ่าเป็นราคานะครับราคาที่ ตั้งไว้นานแล้วนะครับ แต่ณปัจจุบันไม่ทราบนะครับไม่ทราบข้อมูลนะครับว่า มีการซื้อขายกันยังไงนะครับอ่านะครับสำหรับเหรียญประวัติศาสตร์เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญบางมาดูเหรียญที่สองนะครับเป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครับ เหรียญหนานะครับชนิดหนานะครับสำหรับเหรียญ ชนิดหนานี้นะครับจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อย เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญปีห้าหนึ่งชนิดหนานะครับ สำหรับ เหรียญที่จำนวนผลิตเยอะนะครับ ก็จะอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ ไม่แน่ใจว่าเว็บไซต์นี้ ตั้งขึ้นนานหรือยังนะครับ ซึ่ง มีราคาอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ สำหรับ เหรียญชนิดหนาปีห้าหนึ่งนะครับ มาดู สองเหรียญนี้ แบบเดียวกันนะครับที่พูด ที่ได้เกินไปนะครับ มาดูนะครับเหรียญประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์จริงๆนะครับเพราะว่า ดูสภาพนะครับ เก่าจริงๆนะครับ ขอบเหรียญหายไปหมดแล้วนะครับ ขอบเหรียญที่เป็นเฟืองนะครับ หายไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็สภาพขององค์พระบรมบรมรูปนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับลบเลือนนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับ กลายเป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครับ ที่ผมเรียกชื่อนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ สภาพก็จะเก่าแก่มากนะครับเพราะเป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครับ นี่แหละครับคือที่มาของเหรียญประวัติศาสตร์นะครับ ปกติสร้างขึ้นมา มีอยู่สองบล็อกนะครับ ชนิดหนากับชนิดบางนะครับ แต่มีเหรียญประวัติศาสตร์เหรียญนี้นะครับที่แทรกขึ้นมานะครับ อาจจะมีเหรียญเดียวก็ได้นะครับที่ผมให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนี้นะครับ ประเมินค่าไม่ได้นะครับสำหรับเหรียญปี เหรียญประวัติศาสตร์เหรียญนี้นะครับที่ผมเรียกนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูครับว่าเหรียญนี้น่าจะมีมูลค่าไหมครับ ก็เป็นคำถามนะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญนะครับก็มีข้อมูลนะครับของเหรียญแปลกๆเหรียญต่างๆนานานะครับที่ ผลิตขึ้นนะครับ ขององค์รัชกาลที่เก้าของเรานะครับว่า มี ลักษณะมีความ แตกต่างกันยังไง ของปีพศเดียวกันนะครับจะมาแยกแยะให้เพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับได้ รับฟังรับชมพร้อมๆกันนะครับว่า สิ่งที่คนส่องเหรียญได้นำมาเสนอนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ มีความเป็นมา เป็นไปยังไงนะครับ เกี่ยวกับ เหรียญแต่ละปีพศนะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลานะครับ มาติดตาม ข้อมูลกับช่องคนส่องเหรียญนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ